สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง แอฟยินดีด้วยที่สุดเตรียมต้อนรับหลานพี่ปีใหม่ พร้อมเลี้ยงน้อง 3 ปีกว่าสำเร็จแล้ว ของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดที่ใกล้จะถึงของพุฒจุ๋ยตลอด 3 ปีกว่าสำเร็จแล้ว แอฟยินดีด้วยที่สุดพร้อมรับหลานพี่ปีใหม่เตรียมเลี้ยงน้อง หลังสองสามีภรรยาดีเจพุฒ พุฒิชัยกับจุ๋ยวรัทยา ประกาศข่าวดีภรรยาตั้งท้องแล้ว โดยได้แจ้งข่าวผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย พร้อมกับในที่สุดก็สำเร็จ PJ น้องมาแล้วนะ คำอวยพรที่ทุกคนได้อวยพรเราสองคนตั้งแต่ตอนแต่งงาน ทั้งที่เจอต่อหน้าและอวยพรตามช่องทางต่างๆ ตลอด 3 ปีกว่า เราสองคนอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เอาใจช่วยส่งกำลังใจดีๆมาตลอด เขาคือของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดที่ใกล้จะถึงของเราทั้งคู่จริงๆ พุฒกับจุ๋ยต้องขอขอบคุณ คุณ GFC อาจารย์พิทักษ์พี่ป่วย พี่สน พี่หวย ทีมนักวิทย์และทีมพยาบาลทุกท่านที่ตั้งใจและทุ่มเทให้เรามีวันนี้ ผล AMH ของจุ๋ยน้อยกว่า 0.01 FSH ก็สูงปรี๊ด วันที่เห็นผลเลือดก็เข่าทรุดเหมือนกัน รู้เลยว่าน่าจะเป็นเคสยากมากๆ แต่ทุกอย่างก็เป็นไปได้แล้ว เราอยู่ที่ GFC เกือบจะเป็นบ้านอีกหลังตลอด1ปีกว่าที่ผ่านมา ขอบคุณจากใจเราสองคนจริงๆครับ น้องมาแล้ว ด้านแอฟทักษอรโพสต์ภาพกับน้องปีใหม่ที่กำลังกลายเป็นพี่แล้วร่วมเฟรมกับณพุฒพร้อมแคปชั่นร่วมยินดีว่า Here ยินดีด้วยที่สุด พวกเราพร้อมต้อนรับ PJ Junior แล้ว โดยสาวจุ๋ยได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ฮ่าฮ่าฮ่ามาเลยค่ะ ตกมาช่วยเลี้ยงนะ ด้านพุฒก็คอมเมนต์ยินดีด้วยว่าเย่เย่ขอบคุณมากครับคุณแม่ หลานมาแล้ว ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดนะฮะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ